ว้าย โอ้ยตกใจเย็น
เป็นไรร้อนเหรอเอาซื้อน้ำมาฝาก
โอ้ยขอบคุณนะ
นี่ไปยืนบ่นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยฮะโอ้
กำลังยืนเหม่อๆอยู่เนี่ยเรียนเยอะมากวันนี้เดี๋ยวก็เดินไปตึกนั้นตึกนี้เนี่ย
ช่วย ติวการบ้านให้ด้วย ไปเร็ว
คุณเคยคิดถึงเรื่องความรักบ้างไหม สำหรับฉัน มีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ฉันคิดว่าฉันกำลังแอบรักเพื่อน
เฟิร์น
อะ
ไอ การบ้านวิชาจารย์โอ๊ตเสร็จยัง
เสร็จแล้ว อะไร
ขอลอกหน่อยดิ
อีกแล้ว
ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ อันนี้ใช่ปะ
ใช่อันนั้นแหละ
โอเค ลองกันนะ
จริงๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าอยากทำอะไรดีๆเพื่อเขาบ้างก็เท่านั้น ฉันฉันฉันตื่น
เฮ้ยเผลอเราไปตรงไหนเนี่ย
หลับไปนานมาก
นะ
อืม
นี่ เฮ้ย นี่ เราต้องเข้าเรียนแล้วนี่แต่ งานฉันนะ
เสร็จแล้ว
ฮะ นี่จะบอกนะว่าทำให้อ่ะ
ใช่ดิ
โอ้โหแกนี่มัน นางฟ้านางสวรรค์จริงๆเลยนะ
เฮ้ย อย่าพูดมาก
นี่ เอางี้แล้วกัน
หึ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเลี้ยงชาบู
อ๋อสุดยอด
โอเคงั้นไปกันเถอะ
ไปไป
พี่เจ๋วเลย อากาศมันดีเลยหลับหน่อยเหนื่อยอ่ะ
ขอบใจนะ
ไงเช็ค
ไงเพื่อน ไปก่อนนะ
อืม เพื่อนเรานี่มันฮอตไม่เบาจริงๆเลยเฮ้ย
ธรรมดาคนมันสวยอะเนาะ
อืม ไหนดูหน่อยดิ สวยดิ แต่ มันจะเท่าอันนี้หรือเปล่าอันนี้มันกินไม่ได้ นี่ ให้ มันวาเลนไทน์
ให้จริงดิ
ใช่ก็ก็ก็ให้ไงก็ นี่แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะ ที่ให้แกเนี่ยก็เพราะว่าฉันเห็นแกเนี่ยช่วยฉันทำงานนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ฉันก็เลย ให้ของคุณ
อืมโอเคแต่ก็ไม่นึกเลยเนี่ยว่าจะได้จากแก
เอ้าเฮ้ย ฉันก็เป็นคนที่ คิดเป็นนะเว้ยว่าต้องตอบแทนพระคุณคนอื่นน่ะ
อืมอืมโอเค บางครั้งก็คิดว่าเขาเองก็คงจะชอบเราเหมือนกัน
สงสัยนี่มันดูหนังเยอะให้ดอกกุหลาบผู้หญิง อ่ะ ฮัลโหลแม่ ก็บอกว่ามาเรียนไงเนี่ยถ้าไม่เชื่อนะถ่ายรูปส่งให้ดูเลยจริงเออแค่นี้อะ เฟิร์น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 
อืม
เดี๋ยวดิหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ถ่ายรูปกัน หนึ่งสองสาม เฮ้ยยิ้มดิ ยิ้มหนึ่งสองสาม
และบางครั้งก็คิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะลงเอยกับเขาได้
อ๋อถ่ายทำไมเหรอ ถ่ายส่งให้แม่ดิเดี๋ยวแม่ไม่โอนค่าเทอมมาให้ไม่เชื่อว่ามาเรียนหนังสือเนี่ย
อืม
ไปรีบไปเรียนเร็ว
แต่วันเวลาก็ผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่า ความสัมพันธ์ของเราก็ครึ่งๆกลางๆเหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวเฟิร์นไปเปลี่ยนผ้าก่อนนะ
นี่ ไปหรอก เพื่อนเรามี กลัว ผีหลอก
กลัวอะไรไม่มีอะไร
เพื่อนหน่อยอ่ะไม่เนี่ยไม่สบายหมดหมดแรง
แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าสิ่งที่ฉันคิดจะเป็นจริงสักที
จริงเราก็คบกันอยู่แค่สองคนเนี่ยเพื่อนเราไปไหนหมดก็ไม่รู้
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเดี๋ยว ช่วยรองเท้าหลุดอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวทำให้อ่ะฝากถือโทรศัพท์หน่อย โอ้ยแกนี่เดินยังไงให้ซุ่มซ่ามวะเนี่ยฮะ นี่เกิดเป็นอะไรไปมานะนู่นเดินไปหกล้มขึ้นมาแล้วใครจะสอนงานฉัน พี่พี่พี่จอดก่อน ซื้อน้ำหน่อยพี่เอาน้ำปะ
เอาดิ
เอาอะไรอ่ะ
เอาน้ำมะนาว
เออไปดิ
ฮัลโหลซัน วันนี้เราไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนังกันไหม อืม ก็ตั้งแต่เราทำงานเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะ
ตอนแรกฉันจะโทรหาแกอยู่พอดีเลยอะแต่ไอ้เรื่องหนังเนี้ยเอาไว้ก่อนนะ เย็นนี้แกว่างไหมอะ ออกมาเจอที่สวนดิจะส่ง location ให้มีเรื่องจะคุยอะ
อ๋อโอเคได้ได้ หรือว่าสิ่งที่ฉันคิดไว้ จะเป็นจริง
ที่ตรงเนี้ย เป็นที่ที่เรารู้จักกันไงตอนสมัยรับน้องไงตอนปีหนึ่งอะ
อ๋อ นี่ลืมไปแล้ววะเนี่ย
<laughs> เออแล้วงานเป็นไงบ้างอะ
ก็โอเค ก็เรื่อยๆ
อืม
แล้วซันอะ
ก็โอเคนะแต่ที่ฉันมาหาแกวันนี้พอดีว่าฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกแก
อืม
คือ
ว่า
ฉันกำลังจะแต่งงานเว้ย ฉันกำลังจะแต่งงาน เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย
ซัน ซันจะแต่งงานกับใครอะ
นี่แป๊บนึง ฉันเอานี่มาให้แกด้วย อ่ะ นี่เป็น การ์ดเชิญนะจ๊ะ ไงสวยปะ
เออ แล้วฉันจะให้เฟิร์นไปในฐานะอะไรอะ
ก็ไปในฐานะเพื่อนสนิทและเพื่อนที่ฉันรักที่สุดไง
เป็นตัวสำรองมากกว่ามั้ง ที่ผ่านมาไม่ว่าซันจะเหนื่อยจะท้อจะเหงาเฟิร์นก็อยู่ข้างๆซันมาตลอดอะ เฟิร์นไม่คิดเลยนะ ว่าซันจะ ทำแบบเนี้ย
แกแกพูดแบบนี้ทำไมวะ นี่อย่าบอกนะว่า หกเจ็ดปีที่ผ่านมานี่ แก ชอบฉันเหรอวะนี่
ก็ที่ผ่านมาไม่ว่าใครจะมาคุยกับเฟิร์นซันก็โกรธ พอเฟิร์นงอนซันก็ง้อ นี่มันคืออะไรอะซัน
คืออะไรหรอก็
ซันรู้มาโดยตลอดอะว่าเฟิร์นคิดยังไงกับซันน่ะ
เอ้ยแกใจเย็นก่อนดิวะก็ที่ผ่านมาที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่า แกคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันไงฉันไม่เคยคิดเกินเลยนะเว้ยแล้วทำไม
บนโลกนี้ไม่มีใครเจ็บแทนใครได้หรอกซัน เข็มที่มันไม่ได้ทิ่มแทงอยู่บนตัวซันซันจะไม่มีวันรู้สึกเจ็บเลยสักนิด ส่วนงานแต่งอะเดี๋ยวเฟิร์นฝากซองไปให้นะ เฟิร์นคงไม่ไป
เฟิร์น
เคยคุยด้วยกันทุกวัน
เฟิร์น นี่เฟิร์น
เคยพิมพ์ข้อความ
แกต้องอยู่ข้างๆเราแบบนี้ไปตลอดนะเว้ย ห้ามทิ้งเราไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นนะ
ไปก็คิดว่าเราคงเป็นแฟน
ฉันกับแกตัวติดกันซะขนาดนี้ผู้ชายที่ไหนเขาจะกล้ามาจีบฉันวะ
ฉันก็เลยคิดไกลว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ก็เลยพิมพ์ส่งไปว่าฉันรักเธอ ถ้าคนที่ไม่สำคัญไม่ตอบกลับคงจะไม่หมาย แต่นี่เป็นเธอทำไมเงียบหายไม่ตอบ งานการไม่เป็นอันทำได้แต่เฝ้ารอรอเธอตอบกันสักหน่อย นะเธอ ทำไมไม่ตอบสักทีทำไมไม่ส่งข้อควา
ใครจะรู้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมด
ม เธอหายไปนานแบบนี้ใจคอไม่
มันจะกลายเป็นว่า เราคิดไปเอง
รู้ไหม วานใครช่วยบอกเธอทีให้เธอได้อ่านข้อความ รักไม่รักพิมพ์ตอบให้ชัดเจน จะได้ไม่ต้องรอ หรือเธอไป
อะไรกันวะเนี่ย
เขาว่ากันว่า รักแท้ มักจะแพ้ระยะทาง ผมกับเฟิร์น เป็นคู่รักที่คบกันระยะไกล
ทำไมไม่อ่านวะ
ปิดเครื่องทำไมอ่ะ เออนี่พวกแกเดี๋ยวพวกแกกินไปก่อนเลยนะ ดิฉันมีธุระด่วนว่ะขอตัวก่อน
เอาจะไปไหนอ่ะ
มีธุระด่วนจริงๆอ่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายที่หลังนะ
อะไรอ่ะ
ทำไมจู่ๆมาบอกเลิกพี่อ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเฟิร์น พี่รู้นะว่าความรักของเราอ่ะ มันต้องผ่านบทพิสูจน์มากมาย แต่เราสองคนก็สู้กันมาตั้งนานแล้วนี่ อดทนอีกหน่อยนะเฟิร์น ฮัลโหลครับพี่ ตามหมดเลยครับพี่รีบมานะครับพอดีผมต้องรีบไปขึ้นเครื่องนะครับ ครับครับ ครับ เฟิร์นทำไมทำแบบนี้ เป็นไรอะเฟิร์น ซันโทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่อ่านนะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันนะฮะ ทำไมจู่ๆถึงบอกเลิกกันนะ พอรู้ไหมว่าซันเนี่ยต้องนั่งเครื่องบินมาหาเฟิร์นเลยนะ เฟิร์นบอกซันดิ พวกนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ บอกดิเฟิร์น
ซัน วันนี้เฟิร์นซื้อส้มมากินด้วยนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยอากาศร้อน ซันก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะ
อืมจ้า นี่เฟิร์น ถ้าเฟิร์นอยากซื้อผลไม้เท่าไหร่เนี่ยเฟิร์นซื้อเลยนะเดี๋ยวซันเลี้ยง ไอ้นี่แค่นี้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เลี้ยง เลี้ยงอะไร โอ้ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอนเงินมาให้ด้วย
โอโหลที่รักนี่เขาซื้อตั๋วแล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
อ่ะซันเอกสารอันเนี้ยเคลียร์ให้ฉันด้วยนะฉันต้องการด่วน
ได้ครับ ฮัลโหลที่รักคือเมื่อกี้หัวหน้ามา
เออซันเฟิร์นคงไม่ได้ไปรับซันที่สนามบินนะ
หืม
พอดีว่าเฟิร์นปวดท้องอ่ะ
อ้าวนี่เป็นประจำเดือนเหรอ
อืม
ถ้าอย่างนั้นซันคงต้องเลื่อนไฟแล้วอะ คือ เลื่อนไฟให้มันเร็วขึ้นนะ ซันจะได้ไปดูแลเฟิร์นไงดีไหม
ดีสิ
งั้นไว้เจอกันนะ
โอเค
เดี๋ยวขอเลื่อนไฟแป๊บนึง
ซันชุดใหม่เฟิร์นสวยไหมนี่ ถ้าเกิดว่าซันกลับมาฉันจะได้พาเฟิร์นไปเที่ยวไง
สวยมากเลยครับ เออ นี่เฟิร์น เออวันก่อนที่ก่อนที่ซันจะกลับมา ซันเห็นของอะไรก็ไม่รู้อะ อยู่ในตู้เต็มไปหมดเลยอะเฟิร์นลองเดินไปดูดิ
อ้อเหรอ แป๊บนึงนะ
อืม
อ้อ อันนี้เหรอ
เป็นไงเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
นี่เฟิร์นรู้ปะ กล่องของขวัญทั้งหมดนั้นนะถ้าเฟิร์นเปิดวันละกล่องเนี่ยมันจะครบพอดีนะวันที่ซันกลับไปเจอเฟิร์นอะ ไง
เฮ้ยน่ารักอ่ะขอบคุณนะ
นี่ ค่อยๆเปิดทีละกล่องนะอย่าเปิดหมดนะถ้างั้นนะไม่ได้เจอกันนะ เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นใจเย็นๆก่อนนะ คือซันเข้าใจนะว่า เรื่องที่เราสองคนอยู่ไกลกันน่ะ มันก็เลยทำให้ความรักของเราสองคนมันกระท่อนกระแท่นน่ะ แต่ซันก็พยายามอยู่นี่ไง ซันพยายามประคองให้มันไปได้อ่ะ แล้วซันก็เคยสัญญากับเฟิร์นมาหลายครั้งแล้วว่า ซันจะพาเฟิร์นไปอยู่ด้วยอ่ะแต่ซันขอเวลาอีกนิดได้ไหมอ่ะขอซันได้ตั้งตัวอีกนิดนึงอ่ะ เฟิร์นจะได้ไปอยู่กับซันไงนะ
เฟิร์นเข้าใจนะซัน ว่าระยะห่างของเราอ่ะอาจจะทำให้เราเหนื่อยทำให้เราท้อ แต่ซันรู้อะไรไหม ว่าทุกวินาทีที่เฟิร์นเจอซันอ่ะ มันมีค่ามากเลยนะ ซัน
หืม
ไม่ไปได้ไหมอะเฟิร์นไม่อยากให้ซันไปอ่ะนะ
นี่อย่างงอแงดิฮะนี่ทำตัวเป็นเด็กไปได้
อืม
นี่ไม่ต้องคิดมากนะแต่อีกสองเดือนซันก็กลับมาแล้ว
นะมันนานนะ
นะฮะอีกแค่สองเดือนเองถ้างั้นซันไปก่อนนะ โอ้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 ร้องไห้ร้องไห้
อืม
ไปก่อนนะ เดี๋ยวถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวโทรหา
ไม่ว่าจะต้องจากกันกี่ครั้ง ฉันก็ไม่เคยชินกับความเจ็บปวดที่เราต้องห่างกันเลย ทุกวันฉันได้แต่นอนเฝ้าหน้าจอมือถือ
เฟิร์น วันนี้ซันทำงานอยู่อะ เฟิร์นนอนก่อนเลยนะ เฟิร์น วันนี้ซันทำงานอยู่อะ เฟิร์นนอนก่อนเลยนะ
พี่ซันข้างนอกเสียงฟ้าผ่าดังมากเลยอะ ฉันกลัว เออ ไม่พิมพ์ไปดีกว่า พี่ซันเฟิร์นคิดถึงพี่มากเลยนะถ้าได้นอนกอดกันก็คงจะดีเนาะ นี่ซันเฟิร์นซื้อโลชั่นมาใหม่จะบอกว่าหอมมากอุ๊
อืม
พี่ซันได้เวลาเช็ดตัวแล้วค่ะ
พี่ซันเมื่อกี้เสียงใครอะ
อ๋อเสียง เพื่อนร่วมงานซันเองแหละ
เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานอะไรจะถอดเสื้อให้กันอยู่แล้ว
คืออย่างนี้เฟิร์น เนี่ย คือเขาแค่มาเช็ดตัวให้เฉยอะดูสิ พอดีว่าซันอยู่โรงพยาบาลนะเขาก็เลยมาดูแลซันนะ
ซันไม่สบายหรอแล้วทำไมไม่บอกเฟิร์นอะ
เฟิร์น แล้วเฟิร์นช่วยอะไรได้ล่ะฮะ ตอนนี้เฟิร์นก็อยู่ต่างจังหวัดอะ แต่แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เช็ดตัวก่อน แต่ซันก็ทำเต็มที่แล้วไง เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้แล้วอะ เฟิร์นรู้ป่าวว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาซันรักเฟิร์นแค่ไหนอะ สามปีที่ผ่านมามันนานมากเลยนะ เราคุยกันด้วยกันทุกวันน่ะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ ในวันพิเศษซันก็ทำให้เฟิร์นตลอดอะ เฟิร์นไม่นึกถึงมันบ้างเลยเหรอ ความรักที่เรามีให้กันน่ะเฟิร์น ฮะ
นึกถึงสิซัน แต่ ซันจะให้เฟิร์นเชื่อใจซันได้อีกยังไงอะในเมื่อซันมีผู้หญิงคนนั้นคอยอยู่ข้างๆซันตลอด ทุกครั้งที่ซันเหนื่อย ก็มีเขาอยู่ข้างๆ พอซันต้องการความช่วยเหลือ ก็มีเขาคอยยื่นมือมาช่วยซันตลอดไม่ใช่เหรอ แล้วเฟิร์นละซัน
ฉันเคยคิดว่าเราคงไปได้ไกล
ทุกครั้ง ที่เฟิร์นคิดถึงซันห่วงใยซัน
กว่านี้
เฟิร์นทำอะไรได้บ้างอะ
ทุกนาทีทั้งชีวิตที่มีให้เธอหมด
นอกจากผ่านหน้าจอมือถือแค่นั้นเหรอ
แล้ว แต่เธอนั้นตัดสินใจหายไปไม่มี
คือ คือถ้าเรื่องนั้นนะเรื่องซันกับฟินเราไม่มีอะไรกันเลยนะเฟิร์นอย่าทำแบบนี้ได้ป่ะซันขอร้อง
พอเถอะซัน พอเถอะเฟิร์นเหนื่อยกับความรักครั้งนี้มากๆแล้ว
เหลือเพียงตัวฉันคนนี้พร้อมกับน้ำตา
ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการมีแฟนระยะไกลมักจะจบด้วยการเลิกลา
ไม่ เคยเคียงข้างฉันเมื่อ
แต่ที่ตลกก็คือ ฉันคิดมาตลอดว่าคู่เราจะเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
เป็น
แต่สุดท้าย
อย่างไรเมื่อไม่มี
มันก็ไม่ใช่
นี่เฟิร์นอย่าทำแบบนี้นะเฟิร์นนี่เฟิร์นจะบอกเลิกซันเหรอ
หยาดฝนที่โปรยลงมามัน
ไม่เอานะเฟิร์นนะไม่เอานะ
ซันปล่อยเฟิร์นเถอะ
ทำให้ชาไปทั้งใจ
เฟิร์นขอร้อง
หลับตาครั้งใดก็มีแต่เพียงภาพเธออยู่ในนั้น ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่ฝัน อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา